E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นวันนี้กันนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ ก็แน่นอนวันนี้ตรงกับวันจันทร์ถึงเป็นวันที่หลายๆคนอาจจะหยุดแล้วก็กำลังใช้ความสุขอยู่ที่ต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะกำลังเดินทางกลับกรุงเทพโดยเส้นทางต่างๆ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวันไหนค่ะ จันทร์ถึงศุกร์คุณมีเราอยู่เป็นเพื่อนนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบเอ็ดนาทีคุณจะมีอ้อมอยู่อย่างนี้สวัสดีตะก่วงนะคะ
สวัสดีครับ
นั่งชิวจะไม่เดินเข้ามาเดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
วันหยุดไง วันหยุด
อย่าไม่หยุดใจ ถ้าตัวมาเราต้องหน้าที่เราต้องทำ
อือ ครับ
เราต้องไปให้สุด ฝนเนี่ยไม่หยุดวันเลย
ใช่
ดูดิ
หน้าฝนน่ะ
ฝนหยุดไหม
เขาทำงานอย่างครบถ้วน
ใช่เขาไม่ขาดตกบกพร่องไง
ต้อง
คนจะชอบหรือไม่ชอบเขา
อืม
คนบางคนชอบเขา
อืม
คนส่วนใหญ่จะชอบเขาคนทั้งหมดแหละชอบเขาแต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่เราจะชอบเขา
ครับ อืม อืม เราชอบเขาแบบพอดี
ใช่ แต่บางทีเขาก็มาขาดขาดเกินเกิน
ๆอืม
แล้วแต่ว่าพระโคเสี่ยงเจออะไร
ครับ
นะว่าวันนั้นพระโคเสี่ยงเจออะไรถูกไหม
อืม ครับ
ก็ขาดเกินไปแล้วแต่แต่เราบังคับให้เขาไม่มาไม่ได้
ใช่
และเขาก็บังคับให้เราทุกคนชอบเขาเหมือนกันไม่ได้
อืม
และไม่ชอบเขาเหมือนกันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ใครจะรับใครได้
อืม
ถูกไหมแล้วถามว่าเขาแคร์เราไหมไม่แคร์
ถูก ไม่แคร์เลย
ถูกป่ะแต่ถ้าเราแห่นางแมว
อืม
บางทีเขาก็ชอบ
บางทีเขาก็ไม่มา
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอ็นดูแมว
อืม ใช่ ๆ
ถูกไหมแต่พอเราพลิกไปเป็นโดเรมอนลีลา
อือ ๆ
เขาคงไม่ชอบเขาคิดว่าเราเล่นกับเขา
หรือเราลองจะเป็น เอ่อ
อะไร
พวก Hello Kitty ดูบ้าง
ซึ่งเขาก็คงไม่เอ็นดู
<chuckles> ครับ
ใหม่ๆอาจจะว้าวแต่หลังๆอาจจะเพื่อนเล่นเนอะ
อืม อ้อ
นึกออกปะ
ครับ
เพื่อนเนอะ
อืม
เล่นกันมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ๆ
ก็เลยต้องบอกว่าชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เราต้องอยู่กันให้ได้ค่ะในทุกสถานการณ์ถามว่าวันสองวันนี้มันเป็นวันหยุดแหละ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่มันเป็นวันหยุดที่ใจหลายๆคนแทบไม่หยุด
ใช่ เครียดเนาะ
ใจมันไม่หยุดคุณผู้ฟังมันมีฟีดอะไรที่ขึ้นมาใจมันไม่ได้อะ
อืม
ใจเนี่ยตึกตักตึกตักไปหมดอะวันสองวันนี้ยิ่งตึกตักเข้าไปใหญ่
จริง
มันมันมีหลายความรู้สึกจริงนะ
จริง จริงครับ
ไอ้เรื่องความเศร้าสลดเสียใจที่เกิดขึ้นมันมีแน่ๆอยู่แล้วว่าแบบแบบแบบไม่รู้จะพูดคำไหนเลยเวลาที่เราเห็นการสูญเสีย
อืมใช่ อืม อืม ใช่ครับ
จริงๆไม่ได้โลกสวยนะ
อืม
<coughs> สูญเสียทั้งสองฝั่งอ่ะไม่ดีทั้งคู่อ่ะ
อืมใช่จริง
ในฐานะมนุษย์ก่อน
ครับ
เราต้องเอาในฐานะมนุษย์ไม่มีใครสมควร
อืม ใช่
ทะเลาะกันมีปัญหากัน
อืม
จากจากเรื่องประมาณนึงเนี่ยไปสู่อีกกี่เรื่องจากคนการตัดสินใจของคนเท่านั้น
อืม ใช่ครับ
จุดสตาร์ทเนี่ย
อืม
มันไม่มีใครควรต้องเสียแต่เมื่อเราเป็นคนไทย
อืม ครับ
แน่นอนล่ะเราเต็มที่มากกับการที่เราได้ยินคำว่าสูญเสีย
อืม
ของทหารหาญของเรานะคะก็ต้องขอแสดงความขอบคุณ
ใช่ครับ อืม
พี่ๆทหารละกันนะใช้คำนี้เนาะเรา
จริง เขาเสียสละนะอืม
รักคุณทหารทุกคนที่ ตอนนี้ที่ตระเวนอยู่ที่เดินออกไป
อืม
และก็คนที่ได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
อืม
แล้วก็จากไปแล้วนะคะก็
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอแสดงความเคารพใน ความเคารพต่อหน้าที่ต่อความเป็นมนุษย์ที่ดูแลมนุษย์ด้วยกัน
อือ ๆ
นะคะอย่างอย่างขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกับคนที่รักเขาถูกไหมพี่กง
จริงครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบเนาะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่แย่
เขา เขาเข้าใจแหละ
และ
แต่เขา มันก็ยากจะทำใจนะอืม
อืมมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายการที่คนรักของเขาเดินทางแล้วเลือกตรงนั้น
อืม อืม อืม
<coughs> เชื่อว่าเขาภูมิใจ
อืม
แต่มันไม่ได้มีใครอยากได้ความภูมิใจทุกคนอยากได้ความสงบ
อืม
อยากได้ความสงบอยากได้ครอบครัว อ้อมว่าต่อให้บางคนส่งข้อความพูดกันไปว่าลุยลบไป ลึกๆก็คือเมื่อไหร่จะจบ
จริง
ไม่ต้องลึกมากด้วย มัน เนื้อปะ
จริง
พื้นฐานทุกคนอะเมื่อไหร่จะจบ
เราก็อยากให้มันจบสักวันนี้พรุ่งนี้เลยนะอืม
เมื่อไหร่จะจบ เพียงแต่ว่าพอมันมีความโกรธความไม่เข้าใจ
อืม
มันก็จะมีเส้นของการแสดงความเห็น
อืม
ความการแสดงอารมณ์ที่แตกต่างกัน
ครับ
ไม่ได้อยากส่งใครให้ไปจบตรงนั้นหรอกค่ะ ถูกปะ
จริง
ไม่ได้อยากในขณะเดียวกันก็พยายามห้ามอารมณ์ไม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนที่บิ้วคนอื่น
อืม
เพราะเราไม่รู้เลยว่าข้อความแต่ละข้อความมันไปกระทบใครบ้างปะ
ใช่
บางทีกระทบกันเองอะ ไม่ถึงกระทบกันเองคือมันก็ส่งความแบบนั่นกันเองกับเพื่อนนะพี่กงเนาะ
อืม ใช่ครับ
นะคะก็ได้แต่ เป็นกำลังใจให้นะคะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งแล้วที่มัน อีกส่วนหนึ่งที่นอกจากเรื่องของความสูญเสียแล้ว มันเป็นเรื่องรำคาญ กับข่าวบ้าๆบอๆ
อืม
ที่บางทีฝั่งฝั่งเราบางคนที่ตะกะแปลกก็ส่งเองด้วย
อือ ๆๆอืม
นึกออกปะ
ครับ
จะแชร์ทำไมวะสถานที่เนี่ย
อืม อืม อาจริง
แชร์ทำไม แชร์ทำไมก่อน แชร์สถานที่ไลฟ์อะไรนักหนา เวลาไม่สมควรไปก็ไปอะไรก็ไม่รู้คนบางคนไม่สมควรไปอยู่อยู่บ้าน
อืม
จะไปเอาความรักความชอบความได้หน้าอะไรกันนะกันหนาว
อืม ให้คนที่เขามีหน้าที่เขาไปดูแลกัน
ให้เขาอยู่
อืม
คือหน้าที่ตอนเนี้ยหน้าที่รักษาตัวเองให้อยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
อืม อืม
ไม่ต้องไปบอกโลกว่าอยู่ตรงไหน
อืม
ว่าคนที่เขาปลอดภัยอยู่ตรงไหน ถูกปะ
ใช่ครับ
เอาแค่นั้น หน้าที่มีเท่านี้
อืม
นะมันก็เลยอันเนี้ยมันชวนให้แบบ
หงุดหงิดนิดหน่อย
อืม
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ใช่
และยังจะเจอแบบ เออไอ้ส่วนที่ไอ้ปล่อย fake news ฝั่งกันนั้นน่ะ
อืม
อันนั้นน่ะเกินขีดละ
ใช่ บางทีเรา
อันนั้นเกินไปขำละ
เออ จริงนะ
ไปสเตฟานกับเครื่องบินอ่ะ
บางทีเออ เออ
อันนั้นไปขำแล้วคือแล้วคนไทยพอเราเจอมุกแบบนี้เราก็กลับด้วยความแบบบันเทิงนะ
อืม อืม
ไปแต่อีกนี่จะบูลลี่เขาแล้วนะ
อืม
คือของเราก็ไปบันเทิงอะนะตรงตรงหลายๆจุดอะแต่พอมันเป็นเรื่องของทางการทูต
ครับ
มันก็หงุดหงิดใจว่าเราไม่มีใครตอบได้หรอกค่ะว่าการตอบโต้ที่ถูกต้องทฤษฎีมันต้องเป็นยังไง
อืม อืม
เร็วช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหม
อืม
แต่ความจริงมันต้องประจักษ์ หลักฐานต้องมี
ใช่ครับ
เพื่อที่ให้ใดๆแล้วเนี่ยรู้ว่าเราไม่ได้ ทำอย่างที่คนไทยเราเข้าใจอ่ะ
ใช่ครับ
คนไทยเราเข้าใจตรงกันอ่ะ
อืม
แต่เราจะพยายามยังไงภาคประชาชนก็ทำกันเต็มที่นะคะ
ใช่ครับ
ภาคประชาชนพยายามทำเต็มที่พยายามแปลพยายามพูด ต่างชาติที่อยู่ในบ้านเราในหลายๆหน่วยงาน
อืม ใช่ ๆ
ที่รู้จักคนไทยเห็นเราเย้ยๆกันแบบเนี้ยเพราะเราไม่ทำอะไรคนอื่นแต่อย่ามีเรื่องนะเพราะสู้สุดใจนะ
อืม ครับ
ไอ้คำว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดน่ะของจริงนะ
ของจริง
ไม่มีอะไรก็ทะเลาะกันเองตลอดอะ
อืมใช่
ขนาดมีอะไรก็ทะเลาะกันเองเราแยกได้ค่ะฝั่งซ้ายเราทะเลาะกันเองฝั่งข้างหน้าเราไปตีกับคนอื่นเราเราคล่องมาก
ใช่ ๆ อืมใช่
อย่าอย่าและในเรื่องเดียวกันขณะเดียวกันเราก็พร้อมช่วยเหลือและส่งแรงกำลังทุกอย่างที่มี ส่ง ทุกหมู่เหล่าอะ
อืม
บำรุงทุกอย่าง
ใช่
ให้พี่ๆเขามีแรงสู้
ถูก
ในขณะเดียวกันก็แบ่งใจไปเอาใจช่วยฝั่งภาคเหนืออีก
อืม นั่นก็หนัก
เชียงรายเนี่ยสายลมจอยอ่านเจอที่ไรก็
อืม ที่เหมือนเดิม
สงสารแบบแล้ววันนี้เห็นภาพไงอ้อมมีรุ่นน้องเขาเป็นอาสาใช่ไหมไอ้เจ้าฝันเด่นอะ
ครับ อืม อือ ๆ
ส่งรูปมาเห็นบ้านปลิวต่อหน้าเลย
อืม น้ำแรงมากอืม
น้ำซัดอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือทุกคนก็พยายามแบ่งตัวเองไปในทุกจุดเพราะฉะนั้นใดๆที่เราแบ่งตัวเองได้ คือแบ่งตัวเองให้ดูแลตัวเองและถ้าไหวดูแลคนอื่นค่ะ
อืม
หวังใจว่าภาคของรัฐบาล ภาคของคนที่มีเงินงบตรงกลางจะไม่นิ่งนอนใจและไม่ช้าและไม่ take advantage ที่จะให้พี่น้องประชาชนบริจาคกันอย่างเดียวแต่การบริจาคมันก็เป็นการแสดงออก
อืม
ที่หลายๆคนรู้สึกว่า มันช่วยทางอื่นไม่ได้
อืม เราทำได้เท่านี้อืม
ทางนี้จะเป็นทางเดียวไม่ว่าจะเลือดจะเงินจะอาหารจะอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม อืม
ทำเถอะค่ะ
ใช่
ในขณะที่คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องอยากจะให้เพราะคุณอึดอัดที่คุณทำอย่างอื่นไม่ได้ อะไรทำได้ทำแต่ขณะเดียวกันอย่ามีคนมาเทคตรงนี้ไปเป็นเครดิตของตัวเอง
อืม
อย่ามีคนมาฉวยตรงนี้ไปเป็นเรื่องหลอกลวงคนอื่น
อืม
มันแย่ นรกกับมีจริงนะเว้ยนะเจอป่ะไม่รู้แต่เนื้อออกมาพี่กวาง
อืม ใช่ครับ
บางทีอยากจะบอกอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่อยากจะลงเนาะ
อืม
ไม่อยากใช่ป่ะ
ใช่
ไม่อยากจะแช่งอ่ะคือแต่มันเนื้อออกว่าสภาวะอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะคะใครที่วันนี้จะเดินทางไปบริจาคโลหิตมันต้องเข้าใจอีกนิดนึงว่า โลหิตเนี่ยมันมีอายุค่ะ
ครับ
เวลาที่เขาบริจาคกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะโลหิตมันจะใช้เก็บได้ถึงเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะฉะนั้นถ้ามันล้น
อืม อืม
ทุกคนไปตุ้มเดียวกันวันสมมติสมมติวัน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 นี้นะ
อืม อืม วันหยุดเนี่ยนะ
อายุงานของมันเนี่ยมันก็จะจบแค่สมมติสมมติกี่เดือนก็ว่าไปแต่ถ้าเราทยอยกันใจร่มๆและติดตามข่าวสารและรอกันสักนิดนึง
อืม อืม
อ่ะไม่เป็นไร วันนี้เขาเต็มแล้วเนาะ
อืม
อีกพรุ่งนี้ก็ได้อ่ะถ้าพรุ่งนี้เต็ม
อืม ก็
รอวันอื่นเพื่อที่ว่าเราจะมี unit ที่ใช้ไปได้เรื่อยๆไม่งั้นมันตุ้มเดียวแล้วแบบวันเดียวแปะแล้ว expire วันเดียวอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่กวง
ครับ
นะคะใจเย็นค่อยๆเก็บใจที่เราพร้อมจะเป็นนักรบและนักสู้กันไว้ค่ะคุณผู้ฟังก็ มันได้เท่านี้จริงป่ะ
จริง
มันอึดอัดอ่ะ
อืม
นี่แบบนั่งแบบนั่งอึดอัดอ่ะ
อืม
มันอัดอึดอัดจริงนะพี่คงเป็นป่ะสองสามวันเนี้ย
เป็น แล้วเวลา ยิ่งเวลาเห็นข่าวที่มันเป็น อา พูดตรง ๆ เปล่า ที่มันเป็น Fake News อะ
อืม
เราก็ยิ่งรู้สึก เขาทำ
ทำเพื่ออะไร
เออ ทำเพื่อ ตั้งแต่มัน ล ตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว เราก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไร อืม
นะคะมันสารพัดอะแล้วบางทีเราไม่สามารถเข้าใจตรรกะคนที่
อืม อืมใช่
ที่ประหลาดได้เราไม่เข้าใจกันจริงๆ
ใช่ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองมากๆค่ะรูปแบบของคนมีแตกต่างกันเราอาจจะเห็นคนคนนี้ดูปกติดีแต่เราไม่รู้เลยว่าสภาพจิตใจเขาตอนนั้นมันพร้อมจะขาดผึง
อืม
มันพร้อมจะทำอะไรหรือเปล่าเหมือนถ้าเราได้ยินข่าววันนี้นะคะช่วงกลางวันประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงก็จะมีที่อตกที่เกิดเหตุที่น่าตกใจเกิดขึ้นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตและครอบครัวด้วยนะคะแต่ว่าเหตุที่จบเร็วก็คือตัวเขาเองจบเลือกที่จะไปทางนั้นแต่ไม่มีใครตอบได้เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครตอบได้ว่า
อืม ใช่ ครับ อืม เขาทำเพื่ออะไร
ทำทำไมเพื่ออะไรอะไรคือสิ่งที่ส่งผลสิ่งเหล่านี้ถูกปะคะ
อืม ครับ
ถึงมุ่งตรงไปตรงนั้นทำอะไรอยู่
อืม
อ่ะก็เดินไปข้างนอกดูแลตัวเองเยอะๆนะคะคุณผู้ฟังใครที่ใส่หูฟังใดๆก็แล้วแต่เปิดเปิดมันไว้
อืม
อย่าใช้ noise cancellation เลย
อืม
จะได้รู้ว่าข้างนอกมันเกิดเหตุอะไรใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ ระมัดระวังด้วย อืม
นะคะก็ดูแลตัวเองกันมากๆค่ะตอนนี้และที่สำคัญสิ่งที่ต้องดูแลอันนึงคือใจของคุณค่ะ
อีไรเอ่ย
ขนมไทยอะไรไม่แห้ง เฉลย ขนมเปียกปูน